ลำดับต่อไปจะนำเสนอคำศัพท์ภาษาสันสกฤตเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ คำว่าสิ่งมีชีวิตตรงกับภาษาสันสกฤตว่า ปราณิน ปราณิน แปลว่า ผู้มีลมปราณหรือผู้มีลมหายใจ ประกอบไปด้วยสัตว์ต่างๆ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ มันดูกะ มันดูกะ กบ มัตสยะ มัตสยะ ปลา กูรมะ กูรมะ เต่า มักกะระ มักกะระ จระเข้ สรปะ สรปะ งู กรกตะ กรกตะ ปู คริหโคธิกา คริหโคธิกา จิ้งจก หรือตุ๊กแก วริชจิกะ วริชจิกะ แมงป่อง มักชิกา มักชิกา แมลงวัน มะชกะ มะชกะ ยุง มัทุกระ มัทุกระ ผึ้ง ปิปีลิกา ปิปีลิกา มด